สวัสดีครับนะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับนะทั่วประเทศไทยแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามยุทธอยู่ต่างแดนด้วยนะครับนะฮะก็เป็นไงกันบ้างครับนะสำหรับเมื่อวานนะฮะเมื่อวานที่ผมได้ลงคลิปไว้นะครับอ่าเป็นคลิปของพี่จอยจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนะใครที่ได้ดูคลิปแล้วเนี่ยนะมันบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับนะฮะ สู้ชีวิตเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยลูกนะครับเลี้ยงลูกทั้งสี่คนอย่างเงี้ย นะครับ นะฮะ แล้วก็ความกลัวนะครับ การอับอายนะครับปัญหาแค่นิดเดียวนะครับที่จะใช้เงินแค่ หนึ่งหมื่น นะครับ นะเงินมันไม่พอนะฮะ มีอยู่ ห้าพัน เนี่ยก็จะเอาอีก ห้าพัน นะฮะด้วยความที่เกรงใจนะครับในเรื่องของญาติพี่น้องนะครับแล้วก็เงินของ ลูกนะครับลูกคนโตนะครับอันนี้ก็ผมก็เสริมมานะครับนะมันอาจจะไม่มีในคลิปนะแต่เราได้คุยกันบางส่วนแล้วนะครับในเรื่องของ ชีวิตจริงของเขานะครับ เขาก็ไปเจอเนี่ยนะในสินเชื่อออนไลน์ต่างๆที่มันโฆษณามาเนี่ยนะครับนะเห็นว่าโฆษณาในแพลตฟอร์มเป็นของออมสินนะครับกดลิงก์เข้าไปปุ๊บนะมันเด้งไปอีกส่วนหนึ่งนะครับให้ยืนยันนู่นนี่นั่นกดอนุมัติอะไรทุกๆอย่างนะครับส่งหลักฐานอะไรทุกๆอย่าง ที่ไหนได้ เป็นแอปเถื่อน นะครับเป็นแอปกระเป๋า นะ ได้เงินมาพันแปดต้องจ่าย สามพัน อย่างเงี้ย นะก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆมันก็ตามมาทวงนะครับส่งข้อความมา เอส เอ็ม เอส มาอะไรอย่างเงี้ย แค่วันที่ห้าวันที่หกเองนะครับ ตรงนี้เราโดนทุกๆคนนะครับก็จะย้ำเสมอว่าเฮ้ยมันเป็นของจริงนะนะครับและไอ้เรื่องพวกนี้เราไม่ต้องกลัวนะครับแจ้งความได้ โฆษณาหลอกลวงเราเราแบบเนี้ยนะครับเก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยนะครับ เจ็ดวันแม่งทวงละนะครับ นะด้วยความกลัวนะครับของเอ่อพี่จอยเนี่ยนะครับก็โทรไปยืมเงินลูกนะครับ แต่ก่อนยืมเนี่ยนะฮะเขาโปะไปโปะมาโปะไปโปะมาอยู่แบบนี้นะครับหนึ่งอาทิตย์นะครับ นะแล้วหนึ่งอาทิตย์ถัดไปตันครับเต็มครับ นะโทรหาลูกนะครับ นะขอยืมลูก สองหมื่น กว่านะครับ แต่ ยืมวันนี้พรุ่งนี้เอาอีกแล้ว พอพรุ่งนี้เอาเฮ้ยเดี๋ยวอีก สองสาม วันเอาอีกแล้ว เป็นใครใครก็งง นะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะลูกเราหรอกฮะ ญาติพี่น้องเราก็งงเฮ้ยแม่ แม่ไปโดนอะไรมา แม่ไปกู้หนี้ยืมสินอะไรมาแม่ไปติดหนี้อะไรมาถึงขนาดนั้นหนึ่งอาทิตย์เนี่ยยืม สามสี่ รอบ มันเป็นไปได้เหรอ นะครับแล้วยืมที สองหมื่น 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 อย่างเงี้ย นะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวที่มันนอกเหนือจากตรงนั้นนะครับนะซึ่งพี่จอยเนี่ยก็ อยากให้แชร์ประสบการณ์ตรงนี้ด้วยนะครับ นะ ทางโน้ตบุ๊กเอยอะไรเอยไปหยิบยืมนู่นนี่นั่นนะครับคือลูกก็หมดนะครับต้องไปหาหยิบยืมนะครับมันมีผลกระทบซึ่งตัวพี่จอยเองเขาก็เสียใจนะครับคือไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะครับ ไม่อยากให้ใครเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับยิ่งเพื่อนฝูงยิ่งนับหน้าถือตาเนี่ย ไม่ต้องสืบจบเลยนะครับแต่หลังจากที่เขานะฮะกล้าตัดสินใจนะครับนะคือกูไม่สนโลกแล้ว กูเปลี่ยนเบอร์มือถือ อันนี้สิ่งที่พี่จอยพูดนะครับเหมือนในคลิปเลยกูเปลี่ยนเบอร์มือถือเลยนะครับกูอดทนสิบวันเนี่ย กูไม่ยุ่งกับใครเลยนะ เขาโชคดีที่ว่าเขาทำงานอยู่กับบ้าน ไม่ได้ไปทำงานเกี่ยวกับต้องมีสังคมนะครับต้องมีเพื่อนฝูงเหมือนโรงงานเหมือนบริษัทเหมือนองค์กรต่างๆนะฮะ ความโชคดีเขาอยู่ตรงนี้นะครับที่ว่าต้องกลัวการประจานนู่นนี่นั่นต้องโทรหาเข้าฝ่ายบุคคลต้องโทรหาเพื่อนที่ทำงานโทรหา หัวหน้าโทรหาผู้จัดการเนี่ย หลายๆคนปัญหาเนี่ย มันไม่เหมือนกัน มันจะมากหรือน้อยก็ไม่เหมือนกันมันอยู่ที่สภาพสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ว่าเราอยู่กับใครบ้างนะครับทำงานอะไรนะฮะผมถึงบอกว่าแต่ละคนจะแก้ปัญหา ไม่เหมือนกันนะครับอาจจะต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ นะ เขาไม่ยุ่งกับใครเลยในสิบวันนี้กูอดทนกูอดทนอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะแต่การอดทนของเขาเนี่ยคือเขาไม่ต้องเสียเงินเพิ่มอีกเป็นหมื่นๆถูกไหมครับ นะฮะ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะฮะนี่เป็นการตัดสินใจที่เขาแบบเหนื่อยนะครับ แต่ มันคุ้มค่า กับรางวัลชีวิตใหม่ที่เขาได้มานะครับ นะฮะอันนี้ผมก็นะฮะ พูด นะครับเสริมเข้าไปให้เผื่อทุกๆคนที่ได้ฟังคลิปนี้ จะกล้าตัดสินใจเหมือนพี่จอยบ้างนะฮะตอนนี้เขาผ่านมาได้แล้ว แปดเก้า เดือนเห็นไหมครับชีวิตเขามีความสุขดีนะฮะเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตกับลูกๆนะฮะอย่างมีความสุขณตอนนี้นะครับนะผมก็ได้ไปหาเขาผมนัดมาหลายเดือนแล้วนะครับ นะถูกจังหวะ นะครับกับเมื่อวานพอดีนะครับ นะฮะ อย่างหลายๆท่านอยากให้ผมไปหานะครับนะก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไงนะครับหรือไม่อยากคอมเมนต์ตรงนี้แชทที่เพจมาอยากให้ผมไปหาหรือพูดคุยหรือใครอยากจะแชร์ประสบการณ์ผมยินดีนะครับคุณผ่านมาได้แล้วคุณทำอย่างไรนะฮะคอมเมนต์บอกหรือแชทในเพจนะครับ แชทมาในเพจนะครับเดี๋ยวได้คุยกันเนี่ยถ้าผมไปหาได้จะพยายามไปหาทุกๆคนนะครับทั่วประเทศไทยนะถ้าเป็นไปได้นะครับนะ การที่เราไปหาได้คุยกันเนี่ย มันเหมือนเพิ่มเติมความสุขให้กันอบอุ่นให้กันแล้วก็ อยากแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่นๆด้วยนะครับอยากให้คนอื่นเขาผ่านได้เหมือนเรา ทักที่เพจได้เลยครับนะอันนี้ก็ผมมาพูดเสริมนะครับในการแชร์ประสบการณ์ของพี่จอยนะครับนะฮะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะฮะขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนยุทธเป็นอย่างดีนะครับนะก็จะทำแบบนี้ตลอดไปนะครับก็ถ้ามันไม่หมดก็ไม่รู้ใครจะหมดก่อนกันนะฮะ ระหว่างมิจฉาชีพกับกำลังใจพวกเรานะครับก็โอเคฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ